สวัสดีครับพี่น้อง ตอนอยู่คันน้องเจ้ดำ อืม เขียวไวอีหลีเนาะเฒ่าดำนะ เอามาสูบน้ำเถอะนาพี่น้อง ดำนาอาเทนจะมามือจุดท้ายก็แม่น เหลือสามไร่จะคือแล้วหรือบ่ <laughs> ดำนาอาเทนเขาก็ดำอยู่ ลุ่มเที่ยงลงเนาะ มันก็ดำแต่กล้า เมื่อวานนี่เพิ่นโลกาได้สี่ร้อยกว่ามัด อืม พี่น้องเขียวคักนี่เขียวเบิดแล้วได้ทางพุ่นนะ ลองคูณเบิ่งก่อน อืม เขียวแล้ว ทำไมเขียวไวแท้ อืม ทางนี้เขียวคัก อืม ก็ยังเขียวเลยในเรือนนี่ก็ อืม ไวอีหลี ทางลงหั้นนะพี่น้องเอ้ย อืม ตอนนั้นครับ อันพอน้องเส้น กำลังล้างจาน สิจูบน้ำมาแต่นาอาเทน เออ น้อง อันน้องเจ๊ดำ มาใส่ สันดานมึงเอ้ย เบิ่งไปหาน้ำเย็นมันก่อน อืม มาสินไทยอะพี่น้อง สามไร่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องแคทลงมือดำนาเด้อพี่น้อง ใครกำลังอัน คาดนาอยู่ เออ ไถแล้วนะ มีแต่รอน้ำอย่างเดียว วานนี่ดำ ทีนี้เกือบบ่แล้ว ค่ำ กล้าก็เบิดแล้วจักหน่อยขึ้นไปเอา นางได้คนงานสามคนพี่น้อง สิแล้วหรือบ่ได้สามคนนาใหญ่ จักนางจ้างวันเท่าใดบุ ส่วนหลายเขาไปงานอันนา วันละสามร้อยซาว สามร้อยยี่สิบ หยัง
ตายเลย ระยะเป็น ระยะเป็น
เนี่ยต่อก็บ่มี
เออลุงเทนว่าให้เฮ็ดนั่นนี่เอา เอ้ย แนวนี้
ฮอดบ่วะ
โอ้ยฉันมา
โอ้ยสายยางเจสายบ่นี่คือมาสั่นแท้
เอาด่าเงากูยังอยู่
บ่เทิงบ่คุณอาเทิงๆนั่นอุ้ย
นี่เอาใส่ เอื้อยเอาใส่ตัวนี้มา นี่มันแตกได้นี่นะมันบ่ได้ได้ ตัดถิ่ม โม่เอ้ย ตัดถิ่มมันหมองมันแตกนี่นะ แค่เอาทั้งน้ำมา ตัดออกเลย
โอ้ยเป็นอะไร สูดน้ำขึ้นพี่น้องฮอดไถนาบ่เด้
อย่าพากันเล่น เออเออน้ำนั่นแหละน้ำตัวไปจะเรียน
มึงเจ้าเฮ็ดหยัง ฮะ โอ้ย
อยู่กับเอื้อยเอาพอสิไปวานปุ๋ยกับน้องเด้ออยู่กับน้องเด้อ
บักเฒ่า มันคือแตกข้าวแท้วางนั่นนะ ถึงให้นะบ่ <laughs> ถึงไหมคุณอาถึงไหม สูดน้ำชนะพี่น้อง ชนะพอแล้วอีกบ่
นะ
จักนะ
บ่บ่บ่พอ
มันมีได้เอื้อย
สิได้ดำซื่อ
บ่พอเลยไปต่อซะ
ลูก ทีมเลยลูก
โอ้ย บ่ญาติกะแตกบ่อนบ่ญาติกะแตก <laughs>
อืมมันออกนะมันแห้งเยอะนะ
ไปหากล้าก่อนพี่น้อง คุณน้ามันคือภาพร้ายแท้ว่างนี่ น้ำออกเยอะอยู่บ่น้ำออกหลายอยู่ <laughs> นี่ยังเอ้ย โอ้ย ล่าสุดเอากระเป๋าออกบ่ได้
ได้เดินยามาตรงนี้เนาะตรงเมื่อกี้เนาะ
อะไรคะ
มาได้เดินมาข้างบนเมื่อกี้แหละ
มันออกแห้งอยู่บ่
ฮะ
มันผับบักลายหนึ่งทั้งทั้งลุ่มนะ
แรงอยู่ ได้อยู่
ได้บ่
เออน้ำมันจะดันขึ้นข้างบนไหมล่ะ ไม่ได้หันน้ำไปทางนู้นเมื่อกี้ หันสายไปข้างบนนู่นน่ะ
ขึ้นมันขึ้นอยู่ โอ้ขึ้นกับจักยามใดสิฮอดเนาะ
อืมนี่ยกสายมาข้างบนก่อนช่วยกันยกหันไปนู่นน่ะ
ได้แป๊บหนึ่ง
ยก
จักยามใดจั่งสิได้ดำพี่น้องเอ้ยเอาน้ำใส่นาก่อน นาทุ่งน้อยน้องแงงโอ้ย อ้าวท่านี้ก็รุดใช่เลยนี่เฮียหันเฮียหนีอืม ป่านปรุยแล้วนะฮะเตรียมคาดนะ เตรียมคาดนาเมื่อวานนี่เขาดำกะอ่อนมันก็เลยเขียว สิขึ้นไปเอาก้าก่อนบัดนี้ ขึ้นไปเอาก้าอยู่ข้างเทิงก่อนพี่น้อง คนกะขึ้นรถก่อนพี่น้อง เฮ้ย ก็คนมาแต่ตะกะเมื่อยเมื่อย ได้จากหมัดเนาะ ทั้งลมกาล้างจูบน้ำทั้งลมดูดน้ำขึ้นไถนา เจอได้จักหมัดพี่น้องเอ้ย พอแหละสำนี้นะ <laughs> คนไปไล่เสื้อขับรถบ่เก่งอยู่ อืมอากาศขึ้นรถเรียบร้อยครับพี่น้อง ไป น้องหน้าบัดนี้ไปดำ <laughs> มืดครึ้มคือฝนอีตกนี่ ผมบ่เห็นย่อยลงมาดิ พายุเข้าบ่หึคือมืดครึ้มจั่งซี้ ตกลงมาแล้วเด้อคันสิตกก็ได้ กล้าก็ ยังหลายมาเติบพี่น้อง ใช่ ยังหลายเติบนะตัวโลกนะ จักสิพอหรือบ่ซ้ำให้หั้นนะ คันย้านบ่พออยู่พี่น้องเอ้ย เบิดคันเรือร้อยปลายก็สิพอก็บ่จัก เรือเรือสไลเซอร์ก็บ่ได้นับไว้ซ้ำเมื่อวานนี้ โอ้ย ไปลงอืม ลงไปดำนาบัดนี้ก็ได้เนาะสงสัยเราใกล้สิขาดแล้วแหละทางพุ่นก็ได้น้ำกำลังสิเต็มแล้วแหละ ขึ้นมาโดนเติบ น้องอ้วนขาดนา มันขาดแล่นบ่หรือมันแล่นขาดฮะ น้ำครับพี่น้องเอ้ย ยังบ่ขึ้นทางเทิงซ้ำ ฮะ อะไร ตัดหางไว้เลย ตัดไว้ตรงนั้นเนี่ย มันบ่อยากใต้ซ้ายเพราะว่าย่านมันหลุดก็เลยแบบ
นั่นแหละไว้ จอดตรงนั้นแหละ ไม่จอดต้นมะขามมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ต้มไก่ค่ะ บ่เอามานำเอาไปใช้ผักกะว่าแล้วบ่เอามานำแล้วมา
สบายดี ล้างหน้าอยู่
ยัง
อ่าก็ยังบ่ได้ล้างหน้า
แสดงว่าโหลดคันเดียวนี่โอ้ยในแซ่คนงานน่ะแสงเบาะวะ
จะคนน้องได้จะคนป้า อย่าดาม
เออนางกินนำกันกับกับน้อง
อย่าดามคือหลายคนแท้
เอื้อคือสิเลื่อยดอกลองๆนี่เนาะ
เออแล้วอีดอกกูว่า จะคนเนี่ยฮะสองสี่หก
แล้ว มันแล้วให้ใหญ่
แปดสิบสิบเอ็ดคน
เออบ่บักไก่มันแล้วให้ใหญ่ก่อนมันน่ะ
เออเอาให้ใหญ่ให้มันแล้วคนนี้น้องให้น้อยมันก็สบายแบบนี้นั่นเออ กล้าสู้กับพ่ออยู่ดอกให้ใหญ่นะ วันนี้เจ๊ดำนะคะหรือว่าน้องแคทนะคะจ้างคนดำนานะคะวันละเท่าไหร่คะอีน้อง
ซื้อน้ำมันมาใส่จักเด้อ ฮะ ไอ้พันเขาได้ค่ะ ของหน้าเบิด เนี่ยใส่เลยนะได้เขาพอ
วันละเท่าไหร่อีน้องมึงจ้างนี่
มาย่ามแรงมันไห้นอกมันพันเขาได้ค่ะ
สองห้า
อ้ายบ่มีกินนมอ้าย
โอ้ย
เออไปกินนม
กูก็อยากดำซอยดูแต่ค่าหน้าเทน <laughs> อีน้องกูเห็นน้ำ กูเห็นน้ำ
เดี๋ยวออกจากไว้ใส่แหละ
เนตจอกเต็มอยู่นี่
เสียงโทรศัพท์ให้ดังตู
อย่าไปบอกคนงานเขาที่ป้าเขาสิขึ้น
แทงได้นี่นะ
คนกล้าลงมากอะ
เออเขาเจ้าของเอง
มึงมาเพราะว่าคนเต็มนะเจ๊ดำตอนนั้นยังไม่ได้มีคนเลย
เนี่ยมาหากินเขาเจ้าภาพไปเลยว่ะ
อ้าวจะมาเป็นแนวนี้บัดนี้
เอาบุญตัวได้แล้ว
บุจะได้เข้าขาย
ขายเบิดแล้ว
เขาขายมันได้เขาในละ
อยู่ใช้สนะ ไปกินอยู่ใช้สนะไปขายดู
บ่มีบอดกิน ลุงพี่น้อง
ขายก็มีให้กินอยู่นะข้าว
ไปไม่ที่ทำจะพลาดได้ว่าเขาขายไปแล้วตี แต่ละพี่น้องพบกันใหม่ สิบหกคนเนาะ คนงานคือว่าการตอนแรกนี่ก็ห่วย ทวิตหายใหญ่บ่แล้วก็
อิหยังวะอีนายนี่
บ้านเฮาน่ะบ่อึดในเตียงน่ะเต็ม
ป้านางในคนลายได้แล้วอยู่ดอกไห่ใหญ่สองไห่อีน้องเอ้ย บ่นั่นยังไรกันยังหน่อยมื้อนี้นะ
ตาน้ำแน่ว่าซั่นเบาสิน
บ่ยังไรกันยังหน่อย โอ้ยยายยายแตดกะมาบ่ ยายแตดติกะมาบ่ เอา ยายจะเช็ดหยังกับลูกกัน ฮะจ้างนะ บ่ ยายจะเช็ดหยังกับลูกจ้างนะ <laughs> จะเช็ดหยังกับลูกจ้างนะ
ขาเสี่ยวแล้วนี่นะ
ผู้ไทยกับผัวน้อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องบรรยากาศรวมๆเนาะสำหรับคลิปนี้ เป็นคนกะมา จาก ติดตั้งจากดูดน้ำแล้วก็ไปค้นกะมามาเบิ่งทีมงานดำนาเจดำนะคะ
มึงเบิ่งกินก็มึง ผ่านเงินไปลูกมึงเนี่ยได้แหละเอ้ย มึงเนี่ยลูกมึงเนี่ยมันเขียวเลยนี่
ได้อยู่สิบกว่าชีวิตพี่น้อง
เห็นอยู่ว่าลูกมึงนี่นะ
สิบห้าชีวิตสิบหกทั้งคนขับรถ
ใส่ใส่ได้หลายแม่แล้วลูกอันนี้นะ
มานั่งบอกอยู่มายืนบอกอยู่สบายดีพี่น้อง
น้อยกับเป็นเมื่อ
จากพ่อกะกับประตอดเป็นโลกะเฮา เอาใส่ลายมันก็บดแต่เผาเดียวนี่
เฮ้ย
มาจกหม้อเลยยาย มาพี่น้อง เตรียมไปดำนาเขาก็ได้เออ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ อีน้องอีน้อง อีน้องจอกอยู่ไส
โยออกยังไปใส่ขนาด
เออจอก นะ
สิลอยกินก่อนพี่น้อง
ไปลุกไว้เจ้ากระดำ